ฮอตไลน์ ไทยแลนด์
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย ยู พี เอ บริษัท United Power of Asia จำกัดมหาชน เมื่อไม่นานมานี้เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางคณะวุฒิสภา มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค บรรเทาความเดือดร้อนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการ และคณะเดินทางไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สี่ร้อย ชุด บรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดน่าน พร้อมทั้งเป็นผู้แทนสมาชิกวุฒิสภา ในการกล่าวแสดงความห่วงใย และให้กำลังใจกับประชาชนจังหวัดน่าน โดยมีนายสำริดสวามิภักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเกรียงไกรเวชอนุรักษ์ นายอำเภอเวียงสาให้การต้อนรับคณะ จากนั้นได้เดินทางลงพื้นที่บ้านดอนแท่น หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์อุทกภัยจำนวน สาม ราย พร้อมทั้งได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค และมอบเงินให้รายละ ห้าพัน บาท และยังได้มอบเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุทกภัยที่อำเภอสันติสุข หนึ่ง ราย จำนวน ห้าพัน บาท ผ่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน โดยการเดินทางของวุฒิสภาในครั้งนี้ ไปในพื้นที่ สี่ จังหวัดที่มีอุทกภัยได้แก่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดสุโขทัย ทางนี้จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ ส่งผลให้เกิดอุทกภัย มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบสาม อำเภอ หกสิบ ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน ราษฎรเสียชีวิต หนึ่ง คน เป็นชายอายุ หกสิบสอง ปี ราษฎรหมู่ที่ ห้า ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุข บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายบางส่วน จำนวน สองพันแปดสิบสี่ หลัง ประชาชนได้รับความเดือดร้อน แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน พื้นที่ทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยอำเภอเวียงสาได้รับผลกระทบมากที่สุดจากน้ำสาธารณะท่วมบ้านเรือนจำนวนมาก ห้า ตำบล สิบแปด หมู่บ้าน อยู่ในสภาวะน้ำท่วมขังเป็นเวลา สาม วัน ได้แก่ตำบลกลางเวียง ตำบลไหล่น่าน ตำบลปงสนุก ตำบลแม่สาและตำบลถึก มีประชาชนได้รับผลกระทบ สอง พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน หรือประมาณ แปดพันห้าร้อย คน พื้นที่เกษตรเสียหาย หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ ถนนเสียหาย ห้าสิบ แห่ง คอสะพาน หก แห่ง สะพาน สอง แห่ง ตลิ่ง สอง แห่ง และเป็ดไก่อีกประมาณ สองพัน ตัว ขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วและเข้าสู่ระยะการฟื้นฟูต่อไป
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์.